เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็ถึงเมื่อวานนี้จะยังเหวี่ยงตัวขึ้นขึ้นลงลงเพียงไม่กี่จุดในระหว่างวันนะคะ แต่ว่าดัชนีก็ยังสามารถทรงตัวในกรอบ sideway up ในกราฟราย หกสิบ นาทีได้นะคะ ก็เลยถือว่าแนวโน้มยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เนื่องจากเมื่อวานบวกไปแค่ หนึ่ง จุดกว่าๆนะคะ แนวรับแนวต้านก็ยังคงเดิมนะคะ ก็คือรับที่ หนึ่งห้าห้าห้า กับ หนึ่งห้าสี่ห้า แล้วก็ต้านที่ หนึ่งห้าหกห้า กับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ก็อย่างไรก็ดีนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าตัวกราฟแท่งเทียนเนี่ยเป็นลักษณะของ Tri-Star Tri-Star Top นะคะ ก็มีโอกาสปรับฐานเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปต่อก็วันนี้ควรจะไปแบบลากขึ้นไปแรงๆผ่านไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ายังเป็นลักษณะของการแกว่งแคบๆอยู่นะคะ ก็ควรจะต้องระวังการปรับฐานไว้ด้วยนะคะ เราก็ยังยึดว่าถ้าหากว่าดัชนีลงต่ำกว่าแนวรับที่สองก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดเนี่ยก็ควรจะใช้เป็นจุด cut loss นะคะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว พี ที ที อี พี นะคะ ตรงนี้เนี่ยลงมาแถวแถวฐานราคาเดิมนะคะ แล้วก็มีลักษณะของการสร้างฐานนะคะ ขณะที่ตัว Modified Stochastic เนี่ยอยู่ในเขต Oversold มาพักใหญ่แล้ว แล้วก็เพิ่งกลับมาให้สัญญาณซื้อนะคะ ก็เลยน่าจะผ่านจุดต่ำของรอบนี้ไปแล้วนะคะ พี ที ที อี พี จะมีแนวรับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ แนวต้านแรก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ถัดไป หนึ่งร้อยหกสิบสอง cut loss ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ถัดมาเป็น บี เอช นะคะ ตัวนี้ อาร์ เอส ไอ กลับมาส่งสัญญาณซื้อ แล้วก็ราคาก็คิดว่าน่าจะผ่านจุดต่ำไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือนะคะ ก็มีโอกาสขึ้นทดสอบ high เดิมนะคะ มีแนวต้านที่ เก้าสิบสอง กับ เก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็รับที่ แปดสิบเก้า cut loss ที่ แปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ตัวสุดท้ายเป็นตัว อี อี นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นมาอย่างแรงนะคะ โดยเฉพาะช่วงท้ายตลาดเมื่อวานนะคะ ปิดที่ high ของวันได้ แล้วก็มีสัญญาณหนุนจาก indicator หลายๆตัวนะคะ โดยเฉพาะตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยที่ก่อนหน้านี้มีการตัดขึ้นจาก Signal Line ขึ้นมาตอนนี้ก็มาอยู่บริเวณ Zero Line ได้แล้วนะคะ อี อี จะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบ นะคะ ต้าน หนึ่งบาทยี่สิบแปด ถึง หนึ่งบาทสามสิบ แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ